ครับสวัสดีครับก็อยู่กับชายบ้านนานะครับ พอดีนะครับ ตอนเย็นมานะครับก็หมานอีกนะครับ เจ้าร็อกกี้เรานะครับร็อกกี้น้องใหม่ครับ พอแต่งเสร็จอะไรเสร็จก็ มีลูกค้านะครับ อยากได้ลูกรังอีก2เที่ยวครับผม ก็จัดไป อ๋อ พอดีเมื่อกี้ เสตินก็พาไปดูงานนะครับ เสตินพาไปดูงานดูไปยกโอ้โหออกกำลังกาย เอาฟิตเอา1 2 1 2 <laughs> บิดตัวออกกำลังกายนะครับหมานอีกแล้วครับผม ครับ ก็ไม่ใช่อื่นไกล ไหนนะครับก็เหล่าน้อยของเรานี่แหละ เป็นมือ control นะครับสำหรับยามเย็นอย่าสายตารู้สึกว่าจะเปลี่ยนเลยนี่ <laughs> ก็มาแล้วนะครับ ล้างสะเอี่ยมเลยโอ้โห ดูสิครับ หล่อครับหล่อจัดเลยน้องใหม่ ก็ เสียบอยนะเป็นคนขับนะครับ เหล่าน้อยก็เป็นคนตักนะครับพอเขาอยู่คู่กัน วันนี้เขาอยู่คู่กันทั้งวันแล้วครับ โอ้โห ยอดมากเลย แต่เราน้อยก็ รู้สึกว่า เพื่อนเขาจะมานะวันนี้นะ พอมันเย็นแล้วไง เพื่อนเขา40 คนนะ ไป ตาต้าเลยเลยตาต้าวิ่งวิ่งวิ่ง
ยางแบนนี่น่ะเป็นนอกอ่ะ ใช่นี่
ไม่แบนหรอก นี่ครับ โอ้โห เมี่ยมเลยครับล้างซะดำเมี่ยมเลย โอ้ยางแบนยางรั่วเส้นหนึ่งแล้วนี่ ยางรั่วเส้นหนึ่งแล้ว
วัยรุ่นทำยางรั่ว
โอ้ เอ๊ะเหลาทำไมหน้าตาคือหวานหวานอย่างนั้นเนี่ย ทำไมหน้าตา
มันธรรมดาครับ
อ๋อธรรมดาใช่ไหม
ครับยามเย็นตามมา
เพื่อนมาแล้ว
ครับ
โอ้บรรยากาศเย็นๆนี่เพื่อนมาเลย
ครับ
กี่คน
ตั้ง40 คน
อ๋อ40 คน <laughs> เหลาเพื่อนมา40 คนเลยตาแบบหวานฉ่ำไปเลย โอ้ โอ้สุดยอดเลยหมานอีกแล้วครับตอนเย็นครับได้ลูกรังอีก2 เที่ยวนะครับ ก็มือ control ขับเจ้าสมพงษ์นะครับตักลูกรังนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ ถึงเวลางานเดี๋ยวอาจารย์ชูก็คงจะมานะครับก็คงจะหายป่วย วันนี้เราก็ มาจบคลิปกับ เหล่าน้อยนะครับผม ครับสวัสดีครับ